สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คลิปเสียงผู้ใหญ่นิ่ม คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หมอปอเอาไปเปิด เกิดจากผู้ใหญ่นิ่มเป็นคนปล่อยคลิปเหรอคะ เข้าใจตลอดว่าคลิปถูกปล่อยมาจากผู้หญิงคนนั้นนะคะ เห็นว่าทะแนะจะดำเนินคดีกับผู้ใหญ่นิ่ม ว่าเป็นการเอามาปล่อย ว่าสั้นทะแนะขู่ลุงพลอีกต่างหาก ว่าคดีลุงพลฟ้องทะแนะ ถ้าศาลยกฟ้องทะแนะจะฟ้องกลับทันที กลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาว่าสั้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าผู้ใหญ่นิ่มเป็นผู้เสียหาย ถัดมาบอกว่า วุ่นวาย ยุ่งเหมือนลิง แก้แห รอดูผลกรรมจะกระทำก็แล้วกัน ถัดมานะครับบอกว่าคลิปเสียงนี้หมอปอเป็นคนปล่อยครั้งแรกเลยค่ะ แล้วหมอปอก็เอาไปให้ตำรวจ และตอนนั้นลองไปรื้อคลิปดูนะคะ ถ้าเขาไปลบค่ะ เพราะฉันว่างานตอนนั้นน่ะ ดูทุกตอนที่หมอปอ ถ้าลงไปทุกที่ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าจำไม่ผิด แกไปแจ้งความคนปล่อยคลิปนะ ถัดมานะครับบอกว่า มันถ้าจะบ้า ถ้าใครไม่แกร่งจริงน่ะ เอาไม่อยู่นะคะ ไม่เคยทำผิดอะไรเลยนะ กิ้งกือ ถัดมานะครับบอกว่า ไอ้เถยมันมั่ว ต้องกล่าวโทษคนปล่อยคลิปออกสู่สาธารณะ ไม่ใช่ แจ้งเจ้าของคลิปเสียงในคลิป มันโดนไปสี่คดี นั่นเพราะมันปล่อยคลิป ถัดมานะครับบอกว่าคลิปนั้นมีคนปล่อยค่ะ และผู้ใหญ่นิ่ม ยังได้แจ้งความคนปล่อยคลิป จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการถอนแจ้งความเลยค่ะ ได้คุยกับคนใกล้ชิดผู้ใหญ่นิ่ม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มอร์นิ่งค่ะ มวลมหาสมาชิก เมื่อวานรายงานข่าวคดีพี่เถย พลาดไปนิด กลัวพี่เถย โกรธ เลยต้องมารีบแก้ไข ให้ ตุลาธมินของพี่เถย ไม่ได้มีแค่ สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด แต่ วันที่ สิบสอง พี่เถยไปอาญารัชดาแล้ว ไต่สวนแล้ว น่าจะต้องรีบบินไปอุดรนะคะ เพราะ สิบโมงครึ่ง ศาลอุดร วันที่ สิบสอง ยังมีรอไต่สวนอีกคดี สอนอกันขนาดนี้ น้องริชชี่คงเบิกบาน ฮ่าฮ่า ส่วนหมายเรียกคดีพาผู้ชายหนี ของยายแตน รออยู่นะคะ มาให้เวยเวย ห้าหมายก็ห้าสวนนะเออ มีบางอย่างที่อยากฝากถึงช่องโหระพา จะวิจารณ์คดีวิจารณ์ไปค่ะ เอาตรรกะ เอาความเห็น ข้อเท็จจริงมาพูดคุยในส่วนที่คุยได้ เป็นเรื่องที่ทำได้ แต่เรื่องกล่าวหาว่าผัวซ้อม เมียเกี่ยวกับคดีตรงไหน และไม่เคยมีหลักฐาน ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ใช่เรื่องที่ควรเอามาพูด เครดิตตัวเองพอมีอยู่ อย่าทำลายด้วยการใส่ร้าย คนเกินกว่าเหตุ สำหรับลาเต้ อารัมภบท มานานแล้ว จะแฉก็รีบแฉ อย่าแถให้ตัวเองโดนกระชากหน้ากากนะคะ หลุดขึ้นมาคดีเพียบ เป็นอีเถยหญิงได้เลยทีเดียว ข้อมูลที่มีไม่ได้มาจากเพชรบุรี แต่บางละมุง และฟากท่าอุตรดิตถ์โดยตรงค่ะ คนโพนธาตุเขาให้มา ฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุด รองโฆษกแจ้งแล้ว รองโฆษกตำรวจออกมาเคลื่อนไหวแล้ว แจ้งสามกรณีเหตุหมอปลาถูกฟ้อง ยืนยันจะสอบสวนอย่างละเอียดและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอน จากกรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวสี และทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ หลังจากทั้งสองได้บุกเข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดที่วัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมเปิดโปงขบวนการหากินกับผู้บำบัด โยงพาดพิงไปยังตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุง จึงเป็นเหตุให้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจ่อแจ้งความดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทกับทั้งคู่ ต่อมาหมอปลาและทนายไพศาลได้เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส ว่าถึงกับท้อ ทำดีแต่กลับโดนแบบนี้ พร้อมบอกว่า ถึงขั้นอาจเลิกช่วยเหลือคนไปเลย ล่าสุด พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมอธิบายถึง สาม กรณีในเรื่องนี้ระบุว่าขอเรียนว่าในเรื่องนี้ต้องแยกเป็น สาม กรณีคือ กรณีแรกเป็นกรณีที่หมอปลาแจ้งข้อมูลว่าเจ้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องอาจได้รับผลประโยชน์จากการส่งผู้ติดยาเสพติดไปเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในเรื่องนี้ ทั้งพวจ.ร้อยเอ็ดและพวจ.
กาฬสินธุ์มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ข้อเท็จจริงแล้ว หากพบว่ามีข้าราชการตำรวจหรือบุคคลใดกระทำผิดจะมีการดำเนินการทั้งทางอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาดต่อไป กรณีที่สองเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร สภ.สุวรรณภูมิเข้าแจ้งความหมอปลาในฐานความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนื่องจากมีการนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นเหตุให้ตำรวจและอาสาสมัครดังกล่าวได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวมิใช่เรื่องที่หน่วยงานแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดโดยคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนกรณีที่สามเป็นกรณีที่หมอปลาพร้อมกับทนายความและผู้รับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนหนึ่งเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับศูนย์ดังกล่าวในความผิดฐานค้ามนุษย์ และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามมีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินการในส่วนนี้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ จากกรณีการเรียกค่าสินไหมทดแทนของผู้เสียหายหรือตัวแทนจากจำเลยกับพวกจำนวนรวม สิบจุดสาม ล้านบาทอันแยกได้เป็นค่าปลงศพจำนวน สามแสน บาท โพสต์นี้จะนำกล่าวถึงแต่เพียงส่วนค่าสินไหมทดแทน ในค่าปลงศพเท่านั้น หากจำเลยได้ถูกพิจารณาวินิจฉัย ว่ามีความผิดจริงตามฟ้องของโจทก์ในคดีอาญาการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในส่วนค่าปลงศพ ในทางกฎหมายสามารถสรุปใจความสำคัญได้ว่า ในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้ง ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วย ค่าปลงศพจึงหมายถึง ค่าใช้จ่ายทุกชนิดในการจัดการศพของผู้ตายเช่นค่าหีบศพ ค่าห่อศพ ค่าฉีดยาป้องกันศพเน่า ค่าแต่งตัวให้ศพ จะแต่งชุดพิเศษหรือชุดที่ชอบก็ตามค่าจ้างช่างตกแต่งศพ ค่าพิธีการรดน้ำศพสวดศพ ทำบุญอันจำเป็นตามประเพณี ค่าเช่าเมรุเผาศพเป็นต้น เมื่อมีกรณีว่าค่าปลงศพนั้นควรมีจำนวนเท่าไหร่อย่างไร ศาลฎีกาเคยกล่าวว่ากรณีอย่างไรจะเป็นค่าใช้จ่ายในการปลงศพนั้น จะต้องดูพฤติการปลงศพนั้น เป็นเรื่องๆไป เช่น ดูตามประเพณีท้องถิ่นทั่วๆไป ว่ามีอะไรบ้าง เพราะประเพณีของศาสนาแต่ละศาสนาไม่เหมือนกัน การเรียกค่าปลงศพนั้นต้องเรียกตามฐานะและตามความสมควร จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวไม่ได้ ต้องจัดการตามประเพณีธรรมเนียมด้วย ไม่ใช่ถือโอกาสจัดงานใหญ่โตเกินฐานะ ในคดีอันเป็นที่น่าสนใจ กรณีเกิดเหตุการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา เพื่อให้เป็นวิทยาทานแก่ความรู้เรื่องค่าปลงศพ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพิธีการและการดำเนินการเพื่อการปลงศพ ท่านผู้สนใจติดตามคดีทุกท่านสามารถสืบค้นพิธีการและการดำเนินการเพื่อการปลงศพ โดยอาจจะประมาณการได้จากภาพสื่อที่นำเสนอในช่วงเวลาตั้งแต่พบศพหรือ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม จนถึงวันสิ้นสุดการฌาปนกิจ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ที่มีการประกอบพิธีฌาปนกิจ ศพเชิงตะกอนแบบโบราณที่ป่าช้าบ้านกกอก รวมตลอดไปจนถึงพิธีเก็บอัฐิ ทำพิธีบังสกุล เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ตามสมควรเพื่อเป็นวิทยาทานความรู้ เป็นการส่วนตัวได้ตามอัธยาศัย แฮชแท็ก สถานบันเทิง ขอแสดงความห่วงใยในการเรียกค่าสินไหมทดแทนในส่วนค่าปลงศพ ด้วยเหตุผลในหลายปัจจัยอันเป็นการส่วนตัวด้วยความเคารพ